PS6 เนี่ยมันก็ลือหลุดสเปคออกมาแล้วใช่ไหม แล้วตอนนี้เราก็รู้แล้วว่าสเปคเนี่ยมันจะออกมาเป็นประมาณไหนเขาแบบคร่าวๆ แต่มันก็ยังไม่ได้บอกรายละเอียดลึกๆว่ามันจะมีฟีเจอร์อะไรที่เกี่ยวกับด้าน AI เข้ามาหรือว่าพวกเทคนิคในการ upscale หรือว่า Frame Generation ที่ตอนนี้ฝั่ง PC เนี่ยเขากำลังแบบว่าใช้กันแบบกระหน่ำฉ่ำมาก คือตอนนี้ฝั่ง console เนี่ยก็จะมีแค่ PlayStation 5 รุ่น Pro เท่านั้นที่จะมีฟีเจอร์ของ AI ในการ upscale เข้ามา PS5 รุ่นธรรมดาเนี่ยไม่มีเลยครับ ไม่มีพวก Core AI ไม่มีหน่วยประมวลผล Neural Engine เลย วันนี้เนี่ยผมจะพูดถึง PS6 ที่ควรมีฟีเจอร์ 2 อย่างนี้ที่เกี่ยวกับ AI นะครับ ในการ upscale ภาพแล้วก็ Frame Generation เอาเรามาเริ่มอย่างแรกก่อน PS6 ควรมีตัว AI ในการ upscale คือล่าสุดเนี่ย PlayStation 5 Pro ก็มีใช่ไหมก็มี PSSR ที่ไว้สำหรับเป็นตัว upscale ของฝั่ง PlayStation เป็นของตัวเองเลย แต่ว่าคุณภาพของมันก็ไม่ได้แบบว่าดีเทียบเท่ากับฝั่งของ NVIDIA หรือฝั่งของ AMD ในตอนนี้เลยนะ คือตอนนี้ AMD เนี่ยกับ NVIDIA นะครับเขาแข่งกันแบบคุณภาพ upscale เนี่ยมันไปอีกขั้นหนึ่งแล้วอ่ะ ของ PlayStation นี่คือเทียบไม่ติดแล้วคือเป็น AI upscale ที่แบบเรียกได้ว่าเป็นน้องเล็กสุดเลยแล้วกันนะ แต่ปีหน้านะครับมีข่าวว่า PlayStation 5 รุ่น Pro เนี่ยจะได้ จับมือกับ AMD เพื่อได้ตัว upscale ของ AMD มาใช้ นั่นก็คือ FSR 4 ซึ่งนี่ก็คือดีเป็นเรื่องที่ดีครับที่จะได้ upscale ตัวนี้มาใช้ใน console ของ PS5 Pro แต่มันก็ยังดีไม่พอไง เรากำลังพูดถึงเครื่อง PS6 ที่เป็นเครื่องที่ Next Gen ขยับขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งจาก PS5 เนี่ย PS6 เนี่ยควรที่จะมีฟีเจอร์ที่มากกว่านี้แล้วก็ดูดีกว่านี้ อย่าง Upscale เนี่ยก็ควรเป็น Upscale ที่มีคุณภาพเทียบเท่ากับฝั่งของAMD แล้วก็ NVIDIA ทั้งคู่เลย พอมี Upscale ที่ดีแล้วใช่ไหม ต่อไปนะครับก็จะเป็นเรื่องของ Frame Generation Frame Generation หรือการแทรก Frame Rate เนี่ยมันคือการที่ ให้ AI เนี่ยมา generate frame เพื่อแทรกเฟรมจริงเข้าไป ซึ่งผลลัพธ์ของมันก็คือว่าจะทำให้ตัวเกมของเราเนี่ยมี frame rate ที่ smooth ขึ้น frame rate ที่สูงขึ้น เราใช้ AI ในการ generate ขึ้นมาเลย ได้เฟรมมาเลยอะประมาณเบิ้ลเท่าตัวได้เลย เพราะว่ามันคือการแทรกเฟรม ซึ่งฟีเจอร์เนี้ยผมคิดว่ามันสำคัญพอๆกันกับ ฝั่งของ Upscale อะนะ Upscale เนี่ยก็จะทำให้เราเล่นความละเอียดที่ต่ำๆ แล้วก็ใช้ AI เนี่ยในการเติมพิกเซลที่เหลืออยู่เนี่ย สมมุติเราเล่นอยู่ที่ความละเอียดอยู่ที่ 720p เราจะอัพให้มันเป็น 4K พิกเซลที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นหน้าที่ของ AI ในการ Upscale ขึ้นไป ให้ภาพมันเหมือน 4K แท้ๆ ก็แหละเดี๋ยวกลับมาตรง frame gen ก่อน frame gen เนี่ยมันก็คือการแทรกเฟรม แต่คราวนี้มันไม่ได้แค่เติมพิกเซลแค่ จุดที่ขาดหายไป คราวนี้มันสร้างทั้งภาพเลย ภาพที่เราเห็นอยู่ในวิดีโอเกม 1 เฟรมเนี่ย มันจะสร้างขึ้นมาให้แบบเต็มภาพทั้งภาพเลยครับ ซึ่งตอนนี้เทคโนโลยี frame gen ของฝั่ง PC เนี่ยมันไปไกลแล้ว ไปถึงขั้น multi frame gen แล้วอ่ะ ก็คือสามารถแทรกเฟรมได้หลายเฟรมในเวลาแบบแค่ไม่กี่วิอ่ะ แล้วถ้า PlayStation 6 ยังไม่มีเทคโนโลยีของ Frame Generation เข้ามาอีกเนี่ย ผมคิดว่า console อย่าง Play 6 เนี่ย ก็คือแบบผมคิดว่ามันไม่ค่อยน่าซื้อแล้วอะถ้าเกิดไม่มีนะ แต่ผมคิดว่าส่วนตัวเขาควรจะใส่มา เพราะ 2 ฟีเจอร์เนี้ยมันคือ 2 ฟีเจอร์ที่ผมคิดว่าในยุคของ AI ในอนาคตเนี่ย AI มันมีบทบาทเยอะขึ้นมากแน่นอนอยู่แล้ว มันก็ควรที่จะมีตัว Upscale และ Frame Gen คือทั้งคู่เนี่ยจะต้องอยู่ในเครื่อง PlayStation 6 ก็ผมก็หวังว่า Sony จะเอาฟีเจอร์ 2 ฟีเจอร์นี้เนี่ยใส่เข้าไปในเครื่อง gen ใหม่ของ PlayStation นะฮะ เพราะว่าอย่างที่บอกอะถ้าเกิดไม่ใส่ 2 ฟีเจอร์นี้มาเนี่ย พอหันไปฝั่ง PC แล้ว บน PlayStation 6 เนี่ย มันก็จะดูแบบ มันจะเอาอะไรไปสู้ฝั่ง PC ล่ะ มันก็แบบ มันไม่มีอะไรไปสู้อ่ะ เพราะฉะนั้น 2 ฟีเจอร์เนี้ยมันเป็นฟีเจอร์ที่ PC มันมีกันหมดแล้ว PlayStation ก็ควรจะใส่มาเป็นพื้นฐานได้แล้วใน gen ต่อไป แต่ส่วนเรื่องของคุณภาพของตัว Upscale คุณภาพของตัว Frame Gen เนี่ย อันนี้ผมก็บอกไม่ได้จริงๆว่ามันจะออกมาดีหรือเปล่า อย่าง Play 5 Pro เนี่ยที่ออกมาล่าสุดมันก็ยังมีปัญหาอยู่ มันไม่ได้แบบเป็น Upscale ที่ดีเลิศเลออะไร มันยังสู้ NVIDIA มันยังสู้ AMD ไม่ได้เลย ก็ต้องให้ PlayStation 6 ออกก่อนแหละ แล้วเราจะได้รู้ว่า 2 ฟีเจอร์เนี้ยจะมีไหม แล้วจะทำออกมาดีแค่ไหน ก็ตามนั้นนะครับ ฟีเจอร์ 2 ฟีเจอร์เนี้ยผมคิดว่าควรมีติดเครื่องเลยแหละ เป็นพื้นฐานของ PlayStation 6 เลย ก็ถ้าเกิดคนคิดเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์กันดูนะครับ ว่าไอ้ที่ผมพูดไป 2 ฟีเจอร์เนี้ยมันควรมีไหมมันหรือมันโอเคมันควรมีแล้วยังไงต่อมันจะเป็นยังไง มีคนคิดเห็นแบบต่างก็ไม่เป็นไรนะ ก็คอมเมนต์กันมาได้ว่า เออมันจะเป็นยังไงมันเหมาะไหมมันดีไหมแต่ความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับ มันก็คิดว่าเป็นอย่างที่ผมพูดไปทั้งหมดนั่นแหละ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ แล้วก็สามารถกด Subscription เพื่อเป็นสมาชิกเพื่อสนับสนุนผมได้นะครับ แล้วก็ยังกดปุ่ม Super Thanks ได้ด้วยนะ กดปุ่ม Super Thanks เพื่อdonate เป็นเงินเข้ามาทางช่องผมตรงๆเลย ก็สามารถสนับสนุนทางนี้ได้เหมือนกัน หรือถ้าใครที่อยากสนับสนุนผมอีกแบบหนึ่งก็สามารถซื้อของผ่านลิงก์ผมใน description หรือว่าคอมเมนต์ได้นะ เดี๋ยวผมจะแปะไว้ให้สำหรับคนที่สนใจพวก gadget เกม console หรือ gadget พวกอุปกรณ์เกมทั้งหลายแหล่ พวกจอย พวกของเกมเมอร์ทั้งหลายแหล่เนี่ย เดี๋ยวผมจะปักตะกร้าไว้นะ ก็ใครที่ช่วยซื้อของผมเนี่ย ผมก็จะได้ค่าคอมนิดๆหน่อยๆ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย